รูปแบบของการทำโฆษณา ทำประชาสัมพันธ์ หรือการทำ branded content หรือการทำ programming นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารทั้งสิ้น แล้วก็วันนี้ที่จะมาแชร์ค่ะ ก็คือว่าอยากจะแชร์ว่าในโลกของการสื่อสารเนี่ยไม่ว่าเราจะทำประชาสัมพันธ์ หรือทำโฆษณา หรือว่าทำโปรแกรมรายการทีวีก็ตามเนี่ยมันมีหลัก อยู่สามอย่างเท่านั้นเอง หลักสามอันนี้มัน apply ได้กับการทำการสื่อสารในในทุกรูปแบบ ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า พูดจากประสบการณ์นะคะพูดจากประสบการณ์ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา ก็เคยทำงานบริษัทโฆษณาคนไทย เคยทำงานบริษัทโฆษณาต่างชาตินะคะ แล้วก็เคยเป็น ยังไงดี มันเป็นตำแหน่ง ซี โอ โอ ของภาคพื้นเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือดูแลห้าประเทศในในในแถบเอเชีย เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนว่าประสบการณ์ที่ที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะมาแชร์ให้ทุกท่านฟัง แล้วก็บวกกับประสบการณ์ทำงานที่ Bright ที วี เนี่ยสองปีกว่าแล้วนะคะ ก็ก็ขอเริ่มเรื่องในระหว่างการพูดคุยอะค่ะ ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมีอะไรก็ยกมือถามได้เลยนะคะ ก็ถือเป็นการคุยกันแลกเปลี่ยนนะคะ ในแง่ของประชาสัมพันธ์ในชุมชนเนี่ยอาจจะรู้ไม่เท่าพวกพี่ แต่ว่าในแง่ของหลักการการทำการสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ทั่วไปเนี่ยก็น่าจะพอจะหยิบมา แชร์ให้พวกพี่ฟังได้นะคะ หัวข้อมันเป็นยุคใหม่คือยุคไซเบอร์นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเราจะเล่าเรื่องกันเนี่ยเรามาดูว่าข้อมูลการใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็สื่อออนไลน์ก่อนเกริ่นมาก่อนว่า คิดว่าทุกท่านคงทราบอะวันนี้เราก็ทุกคนก็คงจะใช้นะคะ แล้วก็มันก็จะใช้มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าโดยสถิติจากการวิจัยมันประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตัวอย่าง ก็พบว่าวันนี้คนใช้อินเทอร์เน็ตโดยเฉลี่ยเนี่ย วันละหกชั่วโมง สมมุติว่าเราตื่นอยู่สิบแปดชั่วโมงตื่นหกโมงแล้วก็นอนเที่ยงคืน หนึ่งในสามที่เราตื่นอยู่อะค่ะ เราอยู่กับ อุปกรณ์สื่อสาร เราอยู่กับโลกออนไลน์ เราอยู่กับโซเชียล ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ เพราะว่ามันก็มีอะไรมากมาย มัน empower คน ก็คือทำให้คนธรรมดากลายเป็น คนไม่ธรรมดาได้ หมายถึงว่าเขาก็กลายเป็นคนที่มีคนติดตามมากมาย ถ้าเขาถ่ายคลิปบางคลิปที่มันโดน หรือถ้าเขาโพสต์เรื่องบางเรื่อง ที่มันเป็นกระแส นะคะ เขาก็สามารถจะกลายเป็นคนไม่ธรรมดา คนดังไปชั่วข้ามคืน ทั้งดีและก็ไม่ดี คราวนี้ถ้ามาแบ่งตาม generation นะคะ ก็พบว่าคน generation Y เนี่ยก็น่าจะอายุประมาณ สามสิบหกถึงสิบเก้า ปี Gen X เนี่ยก็ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบเอ็ด ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น Baby Boomer นะคะ คือเกิดก่อนอายุประมาณ ห้าสิบสอง ขึ้นไปเนี่ยก็เป็น Baby Boomer ก็เพราะว่าคนกลุ่มนี้ใช้หนักมาก อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในวัยทำงานหนุ่มสาว แล้วก็มีเรื่องที่จะต้องแชทกับเพื่อนหรือ connect กับเพื่อนตลอดเวลานะคะ คราวนี้โซเชียลมีเดียที่ยอดนิยมมีอะไรบ้าง ก็อย่างที่ท่านทราบกันมี YouTube มี Facebook มี ไลน์ นะคะ ในเมืองไทย Twitter อาจจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่ในต่างประเทศก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ที่เป็นรูปโทรศัพท์นี่คือ WhatsApp เมื่อก่อนนี้ WhatsApp ก็เป็นที่นิยมในต่างประเทศมาก แต่บ้านเราไม่ค่อยใช้ บ้านเราจะใช้ ไลน์ มากกว่า และ In ก็คือ LinkedIn ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Connect ใน among ในในหมู่คนที่เป็น Professional วิชาชีพเดียวกัน ใช้หางาน ใช้ Connect ในกลุ่มวิชาชีพ แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ คราวนี้ถ้ามาแบ่งตามสองกลุ่ม เราแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ Baby Boomer กับ Gen X อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ Gen Y กับ Gen Z อยู่ด้วยกัน เราก็จะพบว่าวันนี้ลูกๆหลานๆเราเนี่ยก็จะติด YouTube ก็จะเห็นว่า YouTube เนี่ยมาเบอร์หนึ่งนะคะ เปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ต่างกันมาก แต่ตรงนี้เนี่ยมันมี significant ก็คือว่าถ้าเปรียบเทียบตรงนี้กับ Gen X แล้วก็ Baby Boomer ก็จะพบว่า Gen X กับ Baby Boomer เนี่ยจะเล่น ไลน์ กันซะเป็นส่วนใหญ่ แต่เด็กๆรุ่นนี้เขาไม่ดูทีวีนะคะ แล้วเขาก็ทุกอย่างเนี่ยบน YouTube ตลอด Entertainment หรือ Know How Know Who อยู่บน YouTube นะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะรับชมทุกอย่างจากทั่วโลก คราวนี้เวลาเขาใช้ออนไลน์กันเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาทำอะไรกัน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่บนโลกโซเชียล อาจจะมีบ้าง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือว่า สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขายเคยขายของออนไลน์ แต่วันนี้ทุกคนก็เสพติด บางคนก็ติดมาก คือตื่นเช้ามาพอลืมตาปุ๊บต้องแบบควานมือหยิบโทรศัพท์ แล้วก็เปิดเช็ค Facebook ก่อน ก่อนนอนก็โอเคดูไลน์หมดทุกห้องและเรียบร้อย โพสต์หมดทุกโพสต์ แชร์กันไปแชร์กันมาเรียบร้อย อ่ะหลับได้ ตื่นมาก็ต้องดูก่อนว่าอ้าวมีใครส่งอะไรถึงเราบ้าง เขาเมื่อก่อนเนี้ยคนจะตื่นปุ๊บก็จะเปิดทีวี แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ก็จะมีทีวีเป็นเพื่อน ตอนนี้ตื่นปุ๊บก็จะคำหาแล้วโทรศัพท์อยู่ไหน ถ้าเกิดว่าอย่างอายุประมาณดิฉันเนี่ยนะคะ ก็จะคำโทรศัพท์แล้วก็คำแว่นตาไปด้วย เพราะว่ามันไม่สามารถมองไม่เห็นแหละ ต้องใส่แว่นดูนะคะ คราวนี้อย่างที่เรียนนะคะว่าสามปัจจัยหลักตั้งแต่ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วในกระบวนการสื่อสารน่ะมันมีอยู่ด้วยสามมันมีแค่สาม factor เอง ที่มันเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นปัจจัยของการเริ่มต้น เป็นปัจจัยของการเริ่มคิดนะคะ แล้วก็ทำมันจนสำเร็จได้ มันก็จะประกอบไปด้วย คนรับสารนะคะ คือกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการจะสื่อสารด้วย นะคะ คอนเทนต์ก็คือเนื้อหา ว่าเราจะพูดอะไรกับเขานะคะ และสุดท้ายก็คือมีเดีย เราจะส่งสารนั้นไปหาเขาเนี่ยผ่านสื่ออะไร ทั้งสามอย่างเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องต้องกัน นะคะ นี่ไปทีละอัน อันแรกคือกลุ่มเป้าหมายนะคะ อย่างที่อย่างที่โชว์ไปในตอนแรก Gen Y Gen Z กับ Baby Boomer ก็มีพฤติกรรมการเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เหมือนกัน ใช้สื่อออนไลน์ไม่เหมือนกัน Baby Boomer ก็ยังจะติดทีวี เขาติด นักอ่านข่าวคนไหนเขาจะติดคนนั้น ชอบดาราคนไหนก็จะชอบคนนั้น ชอบละครรสนิยมแบบนี้ก็จะชอบละครแบบนี้ นะคะ แต่ว่าน้องรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยที่เป็น Gen Y Gen Z เนี่ยอาจจะไม่ได้ติดอะไรแบบที่รุ่นคุณยายของเราติด มันก็ต่างกัน อันนี้คือวิธีการรับสื่อต่างกันนะคะ เขามีลักษณะทางจิตวิทยาก็ต่างกัน มีความชอบ มีความสนใจในเรื่องต่างๆ ก็ต่างกัน เขา ประโยชน์ที่เขามองหา value ที่เขาให้ก็ต่างกัน เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ได้สนใจอะไร ชีวิตเขาอยู่ข้างนอก หมายถึงว่าอยู่นอกตัวเขา แต่ชีวิตของคนที่เป็น Baby Boomer อาจจะอยู่ข้างใน คือในตัวเขา วิเคราะห์ วิจารณ์ สังเคราะห์ อยากได้ข้อมูลข้อเท็จจริง แต่เด็กสมัยนี้อาจจะฉาบฉวย ไม่ได้ต้องการอะไร ต้องการสั้นๆ ง่ายๆ เอาโดนๆน่ะ เอารัวๆ โดนๆ พอละ แค่นี้ มันก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสื่อสารกับคนกลุ่มไหน เราก็ต้องเข้าใจเขา อันดับแรกต้องกำหนดให้ชัดก่อนว่าเราจะคุยกับใคร แล้วเราก็ทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ แล้วเขาต้องการอะไร เขาสนใจอะไร จะคุยกับเขาแบบไหนดี อันนั้นคือข้อแรก คือ audience ซึ่ง audience เนี่ยจริงๆแล้วมีความสำคัญมากนะคะ สำคัญมากจริงๆ ง่ายที่สุดที่จะวิธีทำการทำความเข้าใจ audience เนี่ยก็คือว่านั่งคุยกับเขา นั่งคุยกับเขาหรือไม่ก็นั่งดูเขา มีสองอย่าง สังเกต แล้วก็พูดคุย การพูดคุยและการสังเกตจะทำให้เราเข้าใจ เข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างลึกซึ้งนะคะ ข้อสอง ในเรื่องของคอนเทนต์นะคะ ปัจจัยที่สองคือคอนเทนต์ คอนเทนต์จะเป็นแบบไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราต้องการอะไรจากการสื่อสาร บอกให้รู้ ไม่มีอะไรนะ อยากให้รู้ อ๋อ โอเค รู้แล้วก็โอเค จากไป หรือว่าอยากให้เขาเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองใหม่ รู้สึกชอบ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง อยากมีส่วนร่วม รู้สึกใช่ รู้สึก belong อันนี้แหละ เราต้องช่วยกัน ร่วมมือกัน มาถูกทางแล้ว ไปอีกนิดนึงนะ เพราะฉะนั้น คอนเทนต์ที่พูดออกไป หรือคอนเทนต์ที่สื่อออกไป มันก็จะไม่เหมือนกับการที่จะบอกว่าอยากให้รู้อ่ะ ศูนย์นี้เปิดแล้วนะ อืม ครับ ค่ะ แต่ว่าถ้าบอกว่า เออ วันนี้เรามาช่วยกันทำสิ่งนี้นะ เพราะว่ามันเป็น มันจะเป็นกิจกรรมแห่งแรกที่จะประกาศว่าชุมชนเราอ่ะ แข็งแรงตัวจริง สมมุติ มันก็อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เฮ้ย จะไปดีไม่ไปดี ไปเถอะนะ ขาดอีกแค่สองคนจะครบร้อยละ อ่ะ โอเค ฉันเป็นสองคนนั้นก็ได้ เธอจะได้ครบร้อย มันก็จะเพิ่มดีกรีหรือวิธีการก็ไม่เหมือนกัน หรือการเรียกร้องให้เขาลงมือทำ ยิ่ง ยิ่งต้องเป็นอะไรที่ ที่ เข้มข้น ที่เข้าใจจิตใจ ที่เข้าใจว่าคนเราจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้ เนื้อหาวิธีการสื่อสารกับเขาแบบไหน ก็คงไม่เหมือนกับการแค่บอกเล่า หรือก็คงไม่เหมือนกับการแค่บอกให้เขาเปลี่ยนทัศนคติ แต่การที่ทำให้คนลุกขึ้นมาทำเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง มันอาจจะต้องใช้ข้อความเนื้อหาและระยะเวลาที่เนิ่นนานกว่า อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเป้าหมายเราชัด เราก็จะคิดออกว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนื้อหาเราต้องเป็นยังไงนะคะ นี้คอนเทนต์ที่ดีนะคะ คอนเทนต์ที่ดี อันนี้จริงๆแล้วมันก็ apply ได้ได้ทุกอย่าง แต่ว่าสำหรับคนบนบนโลกออนไลน์เนี่ย มันต้องเข้าใจง่าย เพราะว่ามันเยอะอะค่ะ มันเยอะ มันเต็มไปหมดเลย นั้นมันต้องง่ายก่อน ข้อสอง มันต้องสั้น คือพอยาวอะไม่อ่านแล้ว มัน มันความอดทนน้อย มันต้องไปอ่านอย่างอื่นอีก ยังมีอีกตั้งร้อยลายที่ไม่ได้อ่านเลยอะ พี่ช่วยส่งไลน์มาสักสองบรรทัดได้ไหมอะไรเงี้ย พี่เล่นส่งมากระดาษ เอ โฟร์ อย่างเงี้ย ก็ต้องไปอ่านอย่างอื่นก่อนนะ อย่างเงี้ยค่ะ มันต้องสั้นกระชับ แล้วสุดท้ายมันควรจะมี entertainment value คือสารที่ส่งออกไป คอนเทนต์ที่ส่งออกไปมันสนุกด้วย หรือมันทำให้เรายิ้มก็ยังดี หรือมันทำให้เราขำยิ่งดีใหญ่ เพราะคนก็จะจำนะคะ คราวนี้ก็ขออนุญาตเปิดตัวอย่าง อันนี้จริงๆ เอ่อ มันเป็นของคุณโจรจันไดอะค่ะ เออ เขาสอน น่าจะอันนี้น่าจะเป็นเขาสอนเผาถ่าน แล้วมันก็พี่ๆอาจจะเคยเห็นนะคะ ท่านไหน ท่านไหนเคยเห็นแล้วบ้างอะคะ ไม่เคยเห็น โอ้ดีใจจัง <laughs> ใช่
อ่า อ่า อันนี้คือถ่าน อืม สีดำๆ แต่ว่าเป็นถ่านสิ่งเป็นสิ่งที่เราทำได้เอง โดยไม่ต้องซื้อก็ได้ ซึ่งวิธีการทำถ่านง่ายมาก เดี๋ยวเราจะพาทำ แล้วก็ถ่านชิ้นนี้ ถ่านลักษณะเนี้ย เป็นถ่านที่มีคุณลักษณะพิเศษก็คือ มันสามารถใช้กรองน้ำได้ด้วย ใช้แทนคาร์บอนกรองน้ำเหมือนเครื่องกรองน้ำทั่วๆไป คุณภาพใกล้เคียงกัน แล้วก็ วิธีการทำถ่านเนี่ย ที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือมันเป็นการทำถ่านโดยที่ไม่มีควันเยอะเหมือนการเผาถ่านทั่วๆไป ซึ่ง การเผาถ่านโดยไม่มีควันเนี่ย มันสนุกมาก เพราะว่าเราหายใจได้อย่างสบาย เราจะมาเผาถ่านกัน อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือต้องมีถัง สองร้อย ลิตร ส่วนแรกก็คือถัง สองร้อย ลิตร หนึ่งถัง เจาะรูด้านล่างให้เป็นรูให้มากที่สุด ส่วนด้านบนตัดฝาออกก็คือให้มีขอบรอบๆนิดหนึ่งประมาณสักสองนิ้วก็ได้ ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นฝาครอบหรือเป็นปล่องไฟ อันนี้ก็เอาถัง สองร้อย ลิตรอีกถังหนึ่งมาตัดเอาประมาณสักฟุตหนึ่ง แล้วก็เจาะรูข้างๆเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็เจาะตรงกลางอาจจะผ่าเป็นรูปดาวก็ได้ แล้วก็พับขึ้นเป็นรู แล้วก็เอาท่อมาใส่ แล้วก็ขันน็อตติด มันก็จะเป็นปล่องไฟ ปกติเราใช้ไม้เนื้อแข็งหรือไม้ทั่วๆไปได้ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ไม้ไผ่ เพราะว่าวันนี้ฝนตก เราไม้มันเปียกเป็นส่วนมาก แต่ไม้ไผ่เป็นสิ่งที่ สาธิตให้ดูได้ง่ายที่สุด วิธีการในการเผาก็คือเอาก้อนอิฐมาทำเป็นก้อนเส้าก่อน แล้วก็วางถังบนก้อนเส้าเพื่อให้อากาศไหลเข้าข้างล่างได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นเราก็เริ่มเอาไม้ใส่ข้างในได้ ธรรมดาไม้เนี่ยถ้าเราตัดสั้นๆประมาณสักฟุตหนึ่งแล้วก็โยนลงไปเลย แล้วก็พยายามใส่ไม้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ เพื่อไม่ให้มีอากาศมากข้างใน ฉะนั้นหลังจากเราใส่ไม้ให้เต็ม เราก็สามารถที่จะเริ่มก่อไฟได้ โดยเอาฟางหรือเอากระดาษมาใส่ข้างบน แล้วก็จุดไฟได้เลย ซึ่งการเผาโดยวิธีนี้เรียกว่าระบบแก๊สซิฟาย ก็คือเราจะเผาจากข้างบนลงข้างล่าง ปกติเราจะเผาจากข้างล่างขึ้นข้างบน อันนี้คือความต่าง พอจุดไฟเสร็จปุ๊บ พอไฟติดปั๊บเนี่ย เราก็จะยกฝาครอบขึ้นมาครอบไว้ แล้วมันจะเริ่มดูดควัน เปลวไฟที่ลุกขึ้นมาเนี่ย มันจะมาชนก้นถังนิดหนึ่ง แล้วก่อนที่มันจะไหลย้อนเพื่อที่จะไปออกตรงปล่องควันเนี่ย มันจะมีออกซิเจนไหลเข้าไปตามช่องสามเหลี่ยมที่เราเจาะไว้เนี่ย ไปผสมกับควัน มันจะช่วยไหม้ควันซะหมด ควันก็จะหายไป ก็จะเหลือแต่แก๊สออกไปทางปล่องควัน มันก็เลยเป็นการเผาไหม้โดยไม่มีควันเหลือออกมาเลย เป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบมาก ใช้เวลาในการเผาเนี่ยประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงขึ้นอยู่กับไม้ว่าไม้อ่อนหรือไม้แข็งยังไง วิธีสังเกตดูว่าไฟไหม้ถึงไหนแล้วก็อาจจะมองดูถังมันดำถึงขนาดไหน สีของถังที่เริ่มเปลี่ยนลงไปเรื่อยๆเป็นสิ่งที่บอกว่าไฟไหม้ถึงไหน ถ้ามันไหม้จนถึงก้นถังให้รอประมาณ สิบห้า นาทีแล้วค่อยปิด วิธีปิดก็คือเอาไม้ยาวๆเสียบเข้าไปในปล่องควันแล้วก็ยกออกทันที พอยกออกเสร็จแล้วก็เอาฝาปิดไว้ข้างบน ก่อนที่จะปิดฝาเนี่ยเราต้องเตรียมขี้โคลนไว้ เอาขี้โคลนมาปูพื้นไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ยกถังทั้งถังเนี่ยเอาไปตั้งบนขี้โคลน แล้วก็เอาขี้โคลนพอกให้สนิทก็คือไม่ให้มีอากาศเข้าหรืออากาศออกได้ ถ้ามีควันออกแสดงว่ามีรูรั่วก็เอาดินขี้โคลนปิดเลย พอปิดข้างบนเสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้ประมาณอีกสี่ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็เอาถ่านมาใช้ได้เลย สี่ชั่วโมงบวกกับ สองชั่วโมง ใช้เวลาทั้งสิ้นก็คือประมาณ หก ชั่วโมง เราจะได้ถ่าน และถ่านนี้มีคุณภาพดีมาก ก็คือความร้อนที่เผาถ่านตรงนี้อยู่ในระหว่าง แปดร้อยถึงเก้าร้อย องศา ซึ่งการเผาถ่านทั่วๆไปเนี่ยความร้อนอยู่ที่ สามร้อย องศาเป็นส่วนมาก ไม่ค่อยเกินนั้น อันนี้ก็เลยทำให้ถ่านมีคุณภาพสูงมาก ไม่มีสารที่เรียกว่าทาเหลือติดอยู่เลย แล้วก็เหมาะสำหรับทำเครื่องกรองน้ำ แล้วก็ก่อไฟทำหุงต้ม นี่เราก็สามารถได้ถ่านมาใช้อย่างง่ายๆ โดยที่ ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องเสียเวลามาก ไม่ต้องอยู่กับควันมากๆ ชีวิตมันจะต้องง่าย ถ้ามันยากแสดงว่ามันผิด เราหาความง่ายได้เสมอ
<laughs> ชอบไหมคะพี่ อืม น่ารักดีนะคะ คือ คือดูแล้วก็ได้ความรู้ แล้วรู้สึกอยากจะลุกขึ้นมาเผาถ่านเอง แล้วก็ดูมันง่าย แล้วก็ดูมันสนุก มีทุกอย่างเลย อยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ ถ้าเราสมมุติว่า ถ้าเราสามารถเล่าเรื่องจากชุมชนของเรา หรือว่าถ้าเราสามารถที่จะบอกเล่านะคะ เอ่อ คนใน คนในชุมชนเราว่าลองถ่ายทอดภูมิปัญญาของเขาเนี่ยออกมาในรูปแบบแบบนี้ มันก็น่าจะเป็นคลิปที่ ที่น่าดู เข้าใจง่าย แล้วก็อยากส่งต่อ อืม นะคะ คือ คือตัวเองเชื่อว่าในชุมชนของเราเนี่ยมันมีเรื่องดีๆ มันมีภูมิปัญญาท้องถิ่น มันมีวิธีการ มันมีอะไรบางอย่าง หรือ innovation ที่ ที่ เอ่อ พี่ๆในชุมชนเขาทำกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวิธีการที่เราจะหยิบมาแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเนี่ย มันอาจจะยังไม่ ไม่ มันอาจจะต้องมีวิธีพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ อันนั้นเป็นเรื่องของตัวอย่างคอนเทนต์ที่เราบอกว่ามันต้องง่ายสั้นกระชับ แล้วก็มี entertainment value ดูสนุกนะคะ คราวนี้มาในเรื่องของสุดท้ายเราพูดไปเราพูดไปแล้วเรื่อง audience เรื่อง content แล้วก็เรื่อง media คือ media ที่เราเลือกใช้เนี่ยมันก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับ audience คือเหมาะกับคนรับ อย่างที่เรียนไปตอนแรกว่า Facebook กับ ไลน์ มันอาจจะต้องเหมาะกับคนที่เป็น Generation X หรือว่า Baby Boomer เนอะ แล้ววิธีการคือมันช่วยให้เราสร้าง Community ได้ดี ขณะที่ Twitter เนี่ยมันเหมาะกับ Gen Z แล้วก็ใครก็ตามที่ต้องการจะสร้างการมีอิทธิพลเหนือ เพราะว่า Twitter เนี่ยมันต้องติดตาม แล้วคนคนนั้นเนี่ยมักจะเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิด อาจจะเป็นเซเลบดารา นักข่าว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะทวิตนักการเมืองอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายก็คือ YouTube ก็น่าจะเหมาะกับ Gen Y อย่างที่เรียนไปตอนแรก แล้วก็เนื้อหาเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างอารมณ์ร่วมได้ เพราะมันมีทั้งภาพและเสียงนะคะ ตัดต่อ คราวนี้ หลังจากนี้จะเล่าถึงกรณีศึกษาไอ้แผนงานประชาสัมพันธ์ที่กับที่ทาง Bright ที วี เนี่ยทำให้กับกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ เผื่อว่าพี่จะเพิ่มเติมให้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 คอนเทนต์ที่เราเผยแพร่ออกไปเนี่ยมันสนุกขึ้น มันมีหลากหลายมากขึ้นนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดกลยุทธ์ก็คือเราต้องการที่จะสื่อสารกับชุมชนฐานรากทั่วประเทศ เราต้องการสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ และสุดท้ายก็คือเราต้องการสื่อสารกับประชาชนทั่วไป เราต้องการสื่อสารกับสามกลุ่มนี้นะคะ โดยที่วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่เนี่ย คนคนทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะอยู่บนโลกออนไลน์ ทีวี สื่อที่เข้าถึงเขานะคะ ก็มีสื่อออนไลน์ ทีวี แล้วก็อีเวนต์นะคะ ไลฟ์สไตล์ของเขาก็คือชอบเที่ยว ชอบกิจกรรมข้างนอก เป็นพวก outgoing lifestyle นะคะ คราวนี้ที่ผ่านมาค่ะ กรมเนี่ยมักจะพูดผ่าน object ก็คือพูดผ่าน อีเวนต์ พูดผ่าน โอ ท็อป แต่ว่าในแง่ของการกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ของเราคราวนี้ เราอยากจะพูดผ่านพัฒนากร เพราะว่าคนเนี่ยมันสื่อสารกับคน คนเนี่ยมีอารมณ์ร่วมกับคน คนเนี่ย connect กับคนได้ด้วย attitude ด้วยทัศนคติของเขา ด้วย value ด้วยคุณค่าที่เขาแชร์หรือที่เขาคิดเหมือนเหมือนกัน มันก็จะทำให้ เอ่อความสัมพันธ์นะคะระหว่างเราในฐานะพัฒนากรกับประชาชนทั่วไปกับชุมชนหรือกับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและมันก็ง่ายขึ้นนะคะ โดยที่ เราอยากจะชูภาพลักษณ์ของพัฒนากรให้ชัดเจนขึ้น นั่นจึงทำไมถึงเราถึงมีเรื่องเล่าจากพัฒนากรเราอยากให้พัฒนากรเป็นคนเล่าเรื่องบอกเราหน่อยว่าในชุมชนมีเรื่องอะไรตื่นเต้นบ้างมีเรื่องอะไรน่ายินดีบ้างมีเรื่องอะไรที่เราควรจะบอกต่อกับคนทั่วไปบ้างว่าชุมชนเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปไกลแล้วนะนะคะ สินค้า โอ ท็อป เนี่ย วันนี้คนที่ซื้ออยู่เนี่ยค่ะเรามีการทำวิจัยแล้วเราก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ซื้อคืออายุ สามสิบห้า อัพ แต่เด็กรุ่นใหม่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเขา ทำยังไงที่จะให้เขารู้สึกว่าเอ้ยสินค้า โอ ท็อป เนี่ยมันก็เป็นสินค้าสำหรับเขาเขาก็ใช้ได้นะเพื่อเพื่อจะช่วยขยายตลาด โอ ท็อป ให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็สื่อที่เราใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมเข้าถึงรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยในแง่ของแผนเนี่ยเราจึงมีทั้งสื่อออนไลน์และก็สื่อทีวี คือวันนี้คนรุ่นใหม่ไม่ดูทีวีแต่คนอายุ สามสิบห้า อัพก็ยังดูทีวีอยู่โดยเฉพาะ Baby Boomer ก็ยังมีทีวีเป็นสื่อหลักในชีวิตของเขานะคะสื่อที่ใช้จึงประกอบไปด้วย Facebook YouTube นะคะ ไลน์ แล้วก็ทีวี อันแรกคือเราทำรายการนะคะทำรายการผอชอเที่ยวพอดี รายการทีวีเนี่ยจะช่วยโปรโมท โอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว เราอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยไปเที่ยวในเมืองไทยไปเที่ยวหมู่บ้าน เพื่อการท่องเที่ยวท้องถิ่นที่มันมีของสวยๆงามๆไปดูไปเห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างพอเพียงของคนในชุมชนไปดูสินค้า โอ ท็อป ที่มันน่าจะเหมาะกับเขาเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขาได้นะไปดูภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นคือทำไมเราถึงทำรายการนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งรายการนี้ก็จะมีพิธีกรเป็น คนที่มีพลังค่อนข้างเยอะก็คือเฟี้ยวฟ้าวนะคะแล้วก็พัฒนากรในชุมชนคู่กัน คอนเซปต์คือเขาต้องมาคู่กันคนนึงสนุกร่าเริงแต่อีกคนนึงคือมีภูมิมีความรู้ใกล้ชิดชุมชนสามารถบอกเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในท้องถิ่นนั้นๆให้กับคน ทั้งประเทศฟังได้นะคะ เรามี สิบสี่ ตอน สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศนะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเป็นแค่ตัวอย่าง ตัวอย่างอะไรตัวอย่างสปอตโปรโมทนะคะเพราะว่าตัวอย่างรายการเนี่ยพี่ๆสามารถดูได้ใน YouTube นะคะแล้วก็เรามี on air ทุกวันเสาร์และอาทิตย์บ่ายโมง หกโมงยี่สิบ แล้วก็สี่ทุ่มสี่สิบห้า วันละสามเวลาแล้วตอนนี้เราก็มี rerun เพิ่มนะคะวันพุธและวันพฤหัส เวลาสี่โมงเย็น ช่อง Bright ที วี นะคะช่องยี่สิบ
ประเทศไทยมี เจ็ดสิบหก จังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล ถ้าจะหาที่เที่ยวสักที่คงไม่ใช่เรื่องยาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าที่ที่คุณจะไปนั้นเขามีของดี สินค้าเด่น เน้นท่องเที่ยวอะไรบ้าง เพราะวันนี้เราจะพาคุณเที่ยวเมืองไทยในแง่มุมที่คุณไม่เคยเห็น ไม่เคยสัมผัส ร่วมเดินทางไปพร้อมกับพิธีกรสุดฮาผู้มีฉายาเป็นอาวุธ
สวัสดีค่ะพบกับกิฟเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้นั่นเองค่ะ
และพัฒนากรผู้เจนจัดความรู้กูรูพื้นถิ่นที่จะไปเรียน ไปรู้ ไปดูของจริง บนพื้นฐานชีวิตเรียบง่ายในสไตล์พอเพียง จะป่วน กวน ฮาขนาดไหน เตรียมแพ็คกระเป๋าสะพายเป้แล้วเดินทางวิถีไทยเท่ๆไปพร้อมกัน แล้วคุณจะเปลี่ยนมุมมองการท่องเที่ยววิถีเดิมไปตลอดกาล ติดตามชมได้ในรายการพอชอเที่ยวพอดี ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสปอตโปรโมทรายการอะนะคะ จริงๆแล้วแต่ละตอนที่ออกมาเราก็มีสปอตโปรโมทในทุกๆตอนนะคะ บ่ายโมง หกโมงยี่สิบ แล้วก็สี่ทุ่มสี่สิบห้า วันละสามเวลา เพิ่มรีรันวันพุธและพฤหัสตอนสี่โมงเย็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ อันนั้นคือรายการทีวีที่เราทำนะคะ แล้วก็เราตัดเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็โพสต์ขึ้นไปบน YouTube ของกรมการพัฒนาชุมชน ก็ไปดูใน YouTube ได้นะคะ ทีนี้นอกจากทีวีแล้วเราก็ยังใช้ Facebook เป็น Facebook ของกรม เพื่อจะสร้าง community นะคะ กลยุทธ์ของการใช้ Facebook ก็คือมันก็จะต้องทำให้เกิดการไลค์ก่อน มันต้องสร้างเพจ แล้วก็ไปหาคนมาเป็นแฟน อ่า ทำไมเราต้องหาคนมาเป็นแฟน เพราะว่าเวลาเราโพสต์อะไรขึ้นไปอะค่ะ แฟนของเราก็จะเห็น ก็เหมือนเพื่อนเราอะเวลาเราโพสต์อะไรขึ้นไป เวลาอัปเดต status หรือเราโพสต์ว่าเราไปนู่นไปนี่ เพื่อนเราก็จะเห็น ก็เหมือนกัน อันดับแรกก็ต้องไปหาแฟนก่อน เสร็จแล้วเนี่ยพอเราโพสต์อะไรขึ้นไป แฟนก็จะเห็น